ผัดกะเพราวุ้นเส้น กินเปล่าๆนะครับ ไม่ต้องกินกับข้าวนะ เนี่ย สีสันน่าทานมากนะครับ ครับสวัสดีครับ ลูกถ่ายแม่ทำนะครับ วันนี้เราจะมาทำผัดกะเพราวุ้นเส้น นะฮะแรงบันดาลใจมาจากช่องเสือหิวนะครับ ให้เครดิตเขาหน่อยนะฮะ ผมไปดูเสร็จผมอยากกินเลย อันดับแรกใส่น้ำมันหมูนะครับ นี่ พริกกับกระเทียมทุบ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่น้ำเปล่าครับ ปรุงรสครับปรุงรสน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ อย่างละนิดอย่างละหน่อย น้ำจะใส่เยอะหน่อยนะครับเพราะเราจะใส่วุ้นเส้นอยู่ กะหล่ำ ปลี วุ้นเส้นครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย ที่ใส่กะหล่ำไอ้กะหล่ำปลีนี่คือ อยากกินนะครับ กับน้ำตาลนะครับ กะเพรา คลุกคลุกคลุก ผัดกะเพราวุ้นเส้น กินเปล่าๆนะครับ ไม่ต้องกินกับข้าวนะ เนี่ย สีสันน่าทานมากนะครับ นะฮะ เสร็จแล้ว กะเพราวุ้นเส้นหมูสับนะครับ ลูกถ่ายแม่ทำ ลาไปก่อน สวัสดีครับ